คำถามต่อไปคือ We're gonna rock this world แปลว่าอะไร
We're gonna rock this world นะฮะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับก้อนหินนะฮะ เพราะว่า rock จริงๆแล้วถ้าเป็นคำนามก็แปลว่า rock แบบก้อนหินนะฮะ แต่ว่าถ้า rock เป็นกริยานะครับ We're going to rock this world เราก็แปลได้2อย่างนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเป็นแบบตัวยักษ์นะฮะเราก็สามารถจับโลกได้แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ แบบทำให้มันขยับไปขยับมาหรือว่าโยกไปโยกมาก็คือ we're going to rock this world ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็น slang. This is a slang word เพราะว่าคำว่า rock อาจจะแปลว่าทำเต็มที่ก็ได้ ซึ่งคำพูดนี้ we're gonna rock this world มักจะใช้เวลาที่กำลังจะทำอะไรที่สำคัญสำคัญ เช่น สมมุติเป็นวงดนตรีนะครับกำลังจะเล่นคอนเสิร์ตที่แบบจะดังมากจะมีคนมากันเยอะมากนะครับ แล้วก่อนที่จะเริ่มเล่นหรือเปิดคอนเสิร์ตเราก็บอกว่า we're gonna rock this world ก็คือเราจะทำเต็มที่นั่นแหละนะครับ หรือถ้าอดัมบอกว่า "Hey Ben, you rock."
Oh, thanks.
What does that mean to you when I say, "Hey, you rock"?
It means I'm, what, a cool person, or you think that I'm cool. I rock. I must have something going for me.
ใช่ครับ ถ้า you rock ก็คือคุณเท่คุณเจ๋งนั่นแหละครับ You rock ถ้าเป็น I rock, you rock, we rock, they rock ก็ไม่เติม s นะฮะ แต่เหมือนที่เราเคยเรียนมาในรายการนะฮะ ถ้าเป็น he, she, it ก็จะเป็น rocks, rocks.
Rocks.
He rocks, he rocks, she rocks, she rocks.
So another meaning is he got rocked. If you get hit really hard in sports like American football or in soccer, if you get smashed and knocked on the ground, you can say he got rocked.
Yeah, he got rocked. อันนี้จะเป็นสแลงอีกความหมายหนึ่งของคำว่า rock นะครับ To get rocked ก็คือโดนกระแทกอย่างแรงนะฮะส่วนใหญ่จะใช้กับอเมริกันฟุตบอลหรือว่ากีฬาที่มันมีการชนกันอย่างแรงนะครับ He got rocked. So make sure that you don't get rocked นะฮะ ให้แน่ใจว่าตัวเองไม่โดน rock นะฮะ อันนี้คือความหมายต่างๆ นานาของ rock นะฮะ อย่าลืมเอาไปใช้เยอะๆนะครับ จะได้จำได้ What is the first question, Ben?
This question says, could you please explain the phrase big difference? Why do they use big instead of very or so?
Ooh, that is a good question. นั่นเป็นคำถามที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกมากขึ้นนะครับคำว่า difference เป็นคำนามนะครับ Difference is a noun, and so you